บุ๋มไม่ปล่อยผ่านเจอมิจฉาชีพอายุแค่นี้ทำได้ขนาดนี้น่ากลัวมาก จากสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด -19 ท่ามกลางเหล่าดาราคนดังหลายคนที่ต่างยื่นมือช่วยเหลือประชาชนอย่างเต็มที่ เช่นเดียวกับบุ๋มปนัดดาวงศ์ผู้ดี จับมือทีมงานช่วยเหลือผู้ป่วยโควิด -19 แทบไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันเลยทีเดียว แต่จู่ๆกับเจอมิจฉาชีพหลอกให้ช่วย โดยเธอได้ออกมาโพสต์เตือนผ่านอินสตาแกรมระบุ เตือนทุกมูลนิธิและดาราทุกท่าน ถ้าเจอเคสที่คุณสงสาร แต่ไม่แน่ใจให้ส่งมาถามได้นะคะ เพราะการทำงานขององค์กรทำดีเราช่วยเหลือคนที่ตกทุกข์ได้ยาก สนับสนุนคนทำดีและกำจัดคนชั่วค่ะ และพี่จะไม่ปล่อยผ่าน เพราะสิ่งที่น้องและครอบครัวทำคือมิจฉาชีพค่ะ น้องคนนี้เข้ามาใน IG และเขียนข้อความมาขอความช่วยเหลือ พวกพี่มีทีมรับเรื่อง และตกใจกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น ว่าทำไมเจ้าของบ้านเช่าใจร้ายจัง ทำไมไม่มีเจ้าหน้าที่เข้าไปดูแล แล้วเป็นโควิดแบบนี้จะไปอยู่ที่ไหน อันตรายเข้าไปอีก เรารีบโทรเช็ค ส่งคนไปดู เราพยายามแก้ปัญหาให้จบทุกเคส ไม่เน้นการช่วยด้วยเงิน เพราะเงินที่บริจาคจากทุกคนนั้นมีค่า ต้องใช้ให้ถูกต้องที่สุด ทีมงานได้มีการพูดคุยกับหนู หนูยังส่งมือถือให้แม่ที่เล่าเรื่องเดียวกับหนู เราจึงขอทางพยาบาลใจดีจากสบาย้อย ที่ฟังเรื่องราวก็ตกใจ นั่งรถไป100 กว่าโลเพื่อไปช่วยดูน้องและพ่อที่บ้าน ระหว่างนั้นหนูเริ่มลบรูปบ้านที่ส่งมา ลบ location แต่ทีมงานเราแคปไว้หมดแล้ว รวมไปถึงทีมงานตามหาไปก็ไม่มี สืบไปสืบมาบ้านน้องไม่มีใครเป็นโควิดสักคน บ้านก็บ้านของตัวเอง แถมเป็นญาติผู้ใหญ่บ้านนั่นแหละ แต่หนูดันปลอมชื่อ คุยกันไปเมื่อคืนน้องอ้างว่ามือถือโดนแฮ็กตั้งแต่ 5 สิงหาคม และไม่เคยขอเงินองค์กรใดๆ แต่เบอร์บัญชีแม่หนูที่หนูส่งมามันหลอกกันไม่ได้หรอกนะคะ และเท่าที่ทราบหนูไม่ได้ทำครั้งแรก บางที่ที่เคยให้เงินหนูไป หนูไปลมแผลกินอย่างสนุกสนาน และหนูก็ทำอีก ทำกันทั้งครอบครัว อยากจะบอกว่าหนูอายุแค่นี้ หนูยังทำได้ขนาดนี้ หนูน่ากลัวมากเลยนะ สุดท้ายนี้พี่อยากบอก พี่เป็นคนใจดีมากๆ แต่พี่ไม่อยากโง่นะลูก อย่าทำร้ายคนใจดีด้วยความโลภและเห็นแก่ตัว คนแบบนี้ไม่ควรอยู่ในสังคม ซึ่งพบว่าหนิงปณิตานั้นก็โดนเหมือนกัน โดยมีการคอมเมนต์ข้อความแบบนี้ได้เหมือนกันเลย นั่นเองล่ะค่ะ